เดี๋ยวผมถ้าชอบทรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะครับนี่ครับผมโอ้ลมแรงมากครับผมเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับครั้งแรกครับผม ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ หนึ่งสองเดี๋ยว โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับวันนี้มีผลงานใหม่มานำเสนอครับผมเป็นว่าวจุฬา100 เซนเหมือนเดิมนั่นแหละนี่ครับผมให้ดูกันไปเลย กำลังจะมัดสนูนะครับลองลมฝนครับผมนี่ลมกำลังมาเลยนี่ครับผมให้ดูนี่คือตัวที่ทำเสร็จแล้วก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับผมเป็นเดี๋ยวให้ดูขนาดแบบคร่าวๆนะครับนี่ ถ้า ชอบทรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับจะได้แบบว่าสร้างผลงานต่อครับผมนี่ แต่ที่สนใจก็ตัวนี้แหละครับนี่เข้าตาสุดแล้วสำหรับผมนะ ให้ดูกันไปเลย เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนนะผม โอ้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับวันนี้ เป็นลมฝนครับผมนี่ให้ดูผลงานด้านหน้าครับผม ดูไปเลย นี่ครับผมเห็นไหมครับเชือกก็เตรียมพร้อมครับผม ถ้าชอบทรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ เดี๋ยวผมถ้าชอบทรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะครับนี่ครับผมโอ้ลมแรงมากครับผมเป็นลมฝนนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะมัดสนูอย่างรวดเร็วเลย จะได้ลองกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่านะครับนี่ทรงนี้ครับผม ก็คือพัฒนามาจากว่าวจุฬาบุรีรัมย์นะครับนี่ ของครูครับผม จำกันได้ดีนะครับ ผมทำว่าเป็นก็เพราะครูนี่แหละ เดี๋ยวผม พัฒนามาจาก ว่าวจุฬาบุรีรัมย์นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกันไปเลยครับผมนี่ นี่ผมรูปทรงเป็นงานไม่ละเอียดนะครับเป็นงานหยาบครับผม ทำพอเล่นนะครับนี่ไม่ได้ทำแบบ เอาสวยเอางามอะไรมากมายครับผมทำพอเล่น นี่ผมดูฝนลินมาแล้วผมฝนตกมาแล้วนี่ ฝนลินฝนปล่อยๆมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะรีบมัดอย่างรวดเร็วเลย เดี๋ยวจะได้ไปชมกันนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนี่ว่าวจุฬา100 เซนนะครับผม เป็นจุฬาอีสานกระดาษปูนนะครับนี่ เป็นจุฬาว่าวอีสานกระดาษปูนนะครับผม อนุรักษ์ ว่าวไทยไว้ครับผม ว่าวไทยสไตล์อีสานนะครับนี่ให้ดูกันไปเลย ดูครับผมกระดาษเริ่มเปียกแล้ว ดูตัวนี้ อ๋อ ไปเดี๋ยวไปลองตัวนี้กันครับผมนี่พร้อมแล้วไปครับผมพร้อมแล้วครับผมเดี๋ยวไปตรงนู้นครับผมตรงที่โล่งๆนู่นน่ะโล่งนิดนึงนู่นน่ะน่าจะเล่นว่าวได้นะครับไปชมกันเลย นี่นะครับก็คือมาถึงสถานที่เล่นแล้วครับผมนี่ให้ดูกันไปเลยครับผมก็คือฝนมันปล่อยๆมาแล้วนะครับเป็นอากาศฝนครับผมวันนี้นี่ผมเชือกประมาณสักมิลนึงครับผมนี่เล่นว่าว100 เซนอันนี้เป็นเชือกใหญ่นะครับนี่ก็คือยังไม่ได้ซื้อมาผมกับว่าวตัวนี้เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างแบบคร่าวๆอีกรวดเร็วเลยนะครับนี่นะครับให้ดูโครงสร้างครับผมแบบคร่าวๆนะครับนี่ขนาด100 เซนครับผม นี่ครับผมสนูเป็นสนูใบสีขาวนะครับนี่ใบพลาสติกครับผมติดด้วยชันโรง นี่ผมเป็นงานหยาบนะครับนี่งานหยาบครับผมไม่ละเอียดนะครับนี่ งานหยาบครับผม เป็นผลงานแบบ ชิ้นแรกนะครับนี่รังสรรค์ขึ้นครับผมไปเดี๋ยวมาชมกันเลยเดี๋ยวลมจะหมดครับผม แบบว่าลมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวจะให้คนวิ่งครับผม เดี๋ยวจะให้คนวิ่งดูนะครับนี่ให้ดูรูปทรงแล้วก็ให้ดูการขึ้นนะครับแบบคร่าวๆครับผม ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวจะ เว้นระยะสักหน่อยครับผม นี่ครับผมเดินไปแล้วผมคนวิ่ง กระตุกนิดเดียวก็น่าจะขึ้นแล้วมั้งนี่ นี่ครับผมไม่ได้วิ่งอะไรมากมายหรอก นี่ผมปล่อยเชือกประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย 5-6 เมตรครับผมเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับครั้งแรกครับผม ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ1 2เดี๋ยว โอ้ยังไม่ได้หมุนสนูเลยโอ้ เดี๋ยว ลืมไปครับผมลืมไป โอ้ เดี๋ยว ตกป่าอ้อยไปแล้วครับผม โอ้ นะครับเมื่อกี้นี่ปล่อยขึ้นไปครั้งหนึ่งครับผมโอ้โหน่าจะแบบหนักหัวหรือเปล่าผมฝนก็แรงมาแล้วนะครับนี่เดี๋ยว จะปรับสนูลงสักหน่อยครับผม เดี๋ยวให้ดูช่วงแรกนะครับนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เมื่อกี้ลืมกระตุกสนูครับผม1 2โอ้น่าจะ หมุนอย่างนี้น่าจะเบาหัวหรือเปล่าครับผม ดึงมาเลยดึงมาเลย ลงป่าอ้อยไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเป็นที่ลมหรืออะไรนะครับ เดี๋ยว ดึงมานิดนึงได้ไหม ดึงมา เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับผม เดินไปเอาแล้วโอ้ตกกลางป่าอ้อยนะครับนี่ มีแต่น้ำครับผม โอ้ไม่รู้ว่าเป็นที่ลมกระโชกหรือเปล่านะครับนี่ ไม่แน่ใจครับผม เดี๋ยว เมื่อกี้มันหมุนใช่ไหม เดี๋ยวเอาสนูลงอีกครับผม เอาสนูขึ้นอีกดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะเบาหัวหรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยว เอาสนูขึ้นอีกสักหน่อยครับผม นี่ผมเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับทีนี้ เดี๋ยว นี่ผมมาดูใหม่นะครับนี่ช่วงต้นก็ยังดีครับผม1 2โอ้ เดี๋ยว น่าจะมีปัญหาอยู่แหละ ไม่รู้ว่าเป็นที่ลมกระโชกด้วยหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ผมมาลองใหม่นะครับนี่1เดี๋ยว ตกสนุกกัน1 2 นะครับพี่ๆก็คือแบบว่าลองไป 2-3 ครั้งครับผม ไม่รู้ว่าเป็นที่ลมหรือเป็นที่ว่าวนะครับนี่โอ้ต้องแก้ไขสักหน่อยครับผมต้องแก้ไขสักหน่อย ก็คือขึ้นไปแล้วแบบหมุนอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ลมมันแบบกระโชกด้วยแหละครับผมทดลองยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวต้องรอคลิปหน้าหรือเปล่าครับผมต้องรอลมดีๆก่อนนะ ฝนมันมีฝนด้วยแหละครับผมลมแบบกระโชกไปมา นี่ครับผม ก็คือคลิปนี้มาฝากผลงานนะครับนี่ผลงานยังไม่ผ่านครับผมให้ดูกันไปเลย เป็นว่าวจุฬา100 เซนนะครับนี่ พัฒนามาจากว่าวบุรีรัมย์ครับผมของครูนะครับนี่จำกันได้ดีครับผม พัฒนาครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าลมดีๆเดี๋ยวมาปล่อยให้ดูใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม